สวัสดีครับผมช่างสามหัดซ่อมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหัดซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าว รุ่นนี้เป็นยี่ห้อ sharp นะครับ ความจุก็อยู่ประมาณเจ็ดลิตรนะครับตัวนี้นะอาการเสียของหม้อหุงข้าวเครื่องนี้นะครับ ไฟเข้าอยู่นะครับเราสังเกตดูไฟเข้าแต่กด ให้มันหุงแล้วมันไม่ร้อนนะครับไฟก็ไม่มีตัวนี้นะ ลูกค้าแจ้งบอกว่ามันไม่ร้อนนะครับตัวนี้นะพอเรามากดดูอย่างนี้ ในสถานะ มันหุงนี่มันก็ไม่มีไฟขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหม้อหุงข้าว sharp อาการ ไม่ร้อนอะไรมันเสียนะครับ หม้อหุงข้าวก็จะมีน็อตขามันรอบๆนี้นะครับขันน็อตขารอบๆนี้ออกมานะครับ นี่นะครับข้างในของมัน อ่าข้างในของหม้อหุงข้าว sharp นะครับตัวนี้หม้อหุงข้าว sharp ครับผม อาจะเป็นลักษณะนี้ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้นะ อืมตัวนี้ก็คือ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์นะครับตัวนี้นะถ้าอาการอาการไฟไม่เข้าเราก็ต้องมาวัดฟิวส์ดูนะครับตัวนี้นะนี่คือฟิวส์หม้อหุงข้าวแต่ตัวนี้มันไฟเข้านะครับเครื่องนี้ไฟเข้าแต่ไม่ร้อนอ่าเดี๋ยวเราจะไปตรวจดูว่าเช็คดูว่าไฟเข้าแต่ไม่ร้อนอะไรมันเสียครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นสายไฟเข้าสายไฟ เอ ซี มาการซ่อมเครื่อง หม้อหุงข้าวนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับอย่าลืมถอดปลั๊กเด็ดขาดนะครับถ้าเราเสียบปลั๊กรองนะครับเพราะว่าเป็นไฟสองร้อยยี่สิบหมดเลยนะครับตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันว่า หม้อหุงข้าวทำไมไม่ร้อนไฟเข้าแต่ไม่ร้อนนะครับ อ่ารุ่นนี้ก็จะก็จะใช้ตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้นะอ่ามาลองดูสวิตช์ตัวนี้เอาไว้ตัดต่อ ตัดต่อเวลากด หุงข้าวนะครับตัวนี้นะสวิตช์สีดำๆนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดสวิตช์สีดำๆลองดูครับว่ามันจะเสียไหม เดี๋ยวผมจะพามาเช็คสวิตช์หม้อหุงข้าวดูนะครับว่ามันทำงานยังไงครับก่อนที่เราจะเช็คสวิตช์หม้อหุงข้าวเดี๋ยวผมจะพามาไล่วงจรการทำงานของ หม้อหุงข้าวคร่าวๆนะครับตัวนี้นะเป็นกรณีศึกษามาดูตรงนี้นะครับ ขั้วไฟเข้ามาดูตรงนี้เป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบครับเข้ามาสองเส้นตัวนี้นะ อีกเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นทางหนึ่งมันก็จะมาผ่านฟิวส์ตัวนี้นะตัวนี้เป็นฟิวส์นะอยู่ในนี้นะ แล้วก็มารออยู่ไส้ความร้อนของหม้อหุงข้าวนะฝั่งหนึ่งนะ มารออยู่ฝั่งหนึ่ง ไส้ความร้อนของหม้อหุงข้าวแล้วได้อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งตัวนี้สีน้ำเงินตัวนี้ฝั่งนี้นะมันก็จะมา รออยู่ที่สวิตช์ตัวนี้เพื่อเพื่อให้สวิตช์ตัวนี้ตัดต่อนะครับตัดต่อ ไฟอีกด้านหนึ่งลงมาเลี้ยง ขั้ว ความร้อนของหม้อหุงข้าวนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับหม้อหุงข้าวก็จะเกิดความร้อนขึ้นมาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่าสวิตช์ตัวนี้มันใช้งานได้ไหมครับตัวนี้นะ สวิตช์ตัวนี้มันก็จะมีสามขานะครับตัวนี้นะอ่าสวิตช์ขาแรกอยู่ข้างบนตัวนี้จะเป็นไฟ เอ ซี นะครับไฟ เอ ซี มารอตรงนี้อ่าสวิตช์ตรงกลางตัวนี้นะครับอ่าสวิตช์ตรงกลางตัวนี้ขากลางตัวนี้นะ มันก็จะตัดต่ออ่า ให้แผ่นความร้อนอ่าอุ่นนะครับอุ่นข้าวนะครับตัวนี้นะแผ่นความร้อนอุ่นข้าวแล้วก็ขาด้านล่างนี้ครับอ่ามันก็จะตัดต่อเป็นไฟ เอ ซี ตรงนี้นะมาเลี้ยงอ่าไส้ความร้อนหม้อหุงข้าวอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่าในสถานะที่มัน อุ่นนะครับขาขาข้างบนนี้กับขากลางนี่มันมันมันต้องแตะถึงกันนะครับตัวนี้เห็นไหมอ่าเราเห็นเราเห็นอยู่เนาะเข็มขึ้นนะอ่ามันต้องแตะถึงกันอ่าถ้าเราสั่งอ่ากดให้มันหุงข้าวครับอ่า อ่าสองขานี่มันจะไม่แตะกันอ่ามันจะอ่าขานี้จะไปแตะกับขาด้านล่าง เพื่อจะมาเลี้ยงไส้ความร้อนของหม้อหุงข้าวนะครับอ่ามันต้องถึงกันนะครับอ่ามามาดู อ่าตัวนี้มันไม่ถึงกันแสดงว่าสวิตช์ตัวนี้เสียแล้วปกติมันต้องถึงกันนะครับถ้าเราสั่งให้มันหุงนะอ่าถ้าเราอ่า ให้มันอุ่นนะครับอ่า ขาสองขานี้จะแตะถึงกันขากลางกับขาข้างบนนี้นะอ่าถ้าเราสั่งอ่ากดให้มันหุงข้าวปุ๊บอ่าไฟตัวนี้กับขาข้างล่างตัวนี้มันก็ต้องถึงกันตัวนี้มันไม่ถึงกันแสดงว่าอ่าหม้อหุงข้าวเครื่องนี้อาการไฟเข้าแต่ไม่ร้อนอ่าสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ลองดูว่าเปลี่ยนแล้วอ่ามันจะหุงข้าวมันจะร้อนไหมครับโอเคครับผมก่อนที่เราจะเปลี่ยนสวิตช์นะครับเดี๋ยวผมจะพามาวัดไส้ความร้อนของหม้อหุงข้าวดูนะครับว่าไส้ความร้อนของหม้อหุงข้าวนี่มันมันมีสองขดนะครับอ่ามันแล้วมันจะขาดไหมหรือว่ามันใช้งานได้ปกติไหมก่อนที่เราจะเปลี่ยนสวิตช์นะอ่าเดี๋ยวผมก็จะขันน็อตตัวนี้ออกนะครับอ่าเพราะความชัวร์นะครับผมอ่า อ่าตัวนี้มิเตอร์ผมก็จะตั้งไว้คูณสิบนะครับหรือว่าถ้าเป็นมิเตอร์อ่าดิจิตอลก็ตั้งค่าโอห์มนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมลองวัดดูว่ามันมีเกี่ยวค่าโอห์มเท่าไหร่ อ๋อตัวนี้ประมาณ แปดสิบโอห์มตัวนี้นะอ่าประมาณแปดสิบโอห์มได้นะครับอ่าเดี๋ยวลองวัดฝั่งนี้ลองดู อ่าฝั่งนี้ค่าอยู่ประมาณ สามสิบโอห์มตัวนี้นะค่าอยู่ประมาณสามสิบโอห์มนะตัวนี้ใช้งานได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสวิตช์กันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาถอดสวิตช์เปลี่ยนกันเลยนะครับตัวนี้ก็มีน็อตตัวเดียวนะครับตัวนี้นะใช้ไขควงหมุนออกมาตัวนี้นะ มีน็อตตัวเดียวอ่า หมุนออกมาก็ดึงออกมาอย่างนี้เปลี่ยนง่ายๆนะครับตัวนี้สวิตช์ตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราก็ อ่าเอาซ็อกเก็ตพวกนี้ออกมาดึงออกมาเลยนะครับตัวนี้ อ่าดึงออกมาแค่นี้นะครับสวิตช์ อ่า สวิตช์ตัวนี้ เดี๋ยวกันนะ สวิตช์ตัวนี้ก็สิบหกแอมป์นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้นะอ่า ครับ อันนี้คือตัวใหม่ของมันนะครับอ่าผมจะ อ่าสั่งอะไรมาก็เป็นรุ่นของมันแล้วนะครับอ่าสวิตช์หม้อหุงข้าว sharp ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ลองเปลี่ยนดูว่าจะใช้งานได้ไหม สวิตช์ตัวนี้ก็ ก็เน้นเอาของแท้นะครับ เพราะว่ามันอยู่กับความร้อนนะตัวนี้นะ อ่าเน้นซื้อของแท้ของดีหน่อยอ่ามันอยู่กับความร้อนตัวนี้ก็มีสามขาเหมือนกันครับตัวนี้นะอ่าเบอร์เดียวกันสามขาเหมือนกัน การใส่ก็ ใส่กลับคืนไปเหมือนเดิมนี่แหละครับตัวนี้นะ ตามเดิมที่เราถอดออกไว้ถ้าเรา อ่ากลัวจำไม่ได้เราก็ถ่ายรูปไว้นะครับ ก่อนจะถอดใส่นะ อ่าถ่ายรูปไว้ก็ได้อ่า ตัวนี้ อ่าก็แค่นี้ครับใส่แค่นี้แล้วก็ อ่าสวมเข้าไปตามตำแหน่งเดิมของมัน อ่าแล้วก็ขันน็อต อ่าสวมเข้าไปตามตำแหน่งเดิมของมันแล้วก็ขันน็อตไว้อ่า ขันน็อตไว้ให้มันแน่น ครับ อ่าขันน็อตให้มันแน่น อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูครับว่า เราเปลี่ยนสวิตช์แล้วจะใช้งานได้ไหมตัวนี้นะอ่า อ่าเรา เราจะวัดนะ เราจะวัดขานี้เทียบกับขานี้ลองดูก่อนนะครับนี่สภาวะอ่าอุ่นนะครับตัวนี้ warm คืออุ่นนะครับตัวนี้อุ่น ถ้าเรากดให้มันหุงอ่าตัวนี้มันก็จะไม่แตะกัน อ่าสวิตช์ตัวนี้มันก็จะไปแตะตัวสวิตช์ด้านล่างแทนครับเห็นไหมขึ้นแล้วครับตัวใหม่อ่าใช้งานได้แล้วครับผมอันนี้สภาวะหุงข้าว อ่าแล้วก็สภาวะอุ่นตัวนี้ก็จะติดอ่าข้างล่างนี้ก็จะไม่ติดนะครับเป็นอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองประกอบแล้วก็จะอ่าลองอ่าดูครับว่ามันจะร้อนไหมครับมาดูกันครับจากที่เราเปลี่ยนสวิตช์เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ก็มากดให้มันหุงนะครับไฟก็ขึ้นใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับมาดูครับอ่าว่ามันจะร้อนไหมอ่าเห็นไหมเห็นควันกระมงของแข็งนะครับตัวนี้นะอ่าหม้อหุงข้าวอ่ากลับมาร้อนได้ปกตินะครับตัวนี้นะจากที่เราเปลี่ยนสวิตช์ไปก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเรื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็สามารถศึกษาดูตามคลิปได้นะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างสามหัดซ่อมด้วยนะครับผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม